ครับสวัสดีครับเจอกันกับผมนะครับ JibJib channel นะครับวันนี้ Relax นะครับ จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ ซื้อของเล่นใหม่ คือโดรนนะครับโดรนรุ่นนี้นะครับมันชื่อรุ่น JA888 นะครับผมซื้อมาในราคา900กว่าบาทนะครับ900กว่าบาทได้อะไรบ้างนะครับก็ได้ ตัว control นะครับแล้วก็ สายชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่1ก้อนอยู่ในตัวโดรนนะครับแล้วก็ อุปกรณ์แต่ละอย่างแล้วก็มี ที่หนีบ โทรศัพท์มือถือนะครับเอาไว้เสียบกับตัว control นะครับแล้วก็ ยังมีตัวสำรองนะครับก็จะเป็น ใบพัดนะครับใบพัด2ใบพัดแล้วก็ไขควงนะครับสำหรับประกอบนะครับ ก็ตัวนี้ซื้อมาประมาณสัก ปี2ปีได้แล้วนะครับราคาตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วว่าเท่าไหร่นะครับ ก็ซื้อตอนนั้นแล้วก็แยก แบตเตอรี่ซื้อมาพิเศษอีกก้อนหนึ่งนะครับซื้อต่างหาก ก็ตกลงราคากันประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ1,000 กว่าบาทเลยนะครับ พันต้นๆนะครับ ประสิทธิภาพก็ พอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบินให้ดูนะครับ ก็ วิธีเล่นนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นของเล่นชิ้นนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเขามีกล้องนะครับเขาจะมีกล้องติดเดี๋ยวผมจะเอามาติดให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการเล่นกันก่อนนะครับวิธีการเล่นนะครับ ถ้ารีโมทรุ่นนี้นะครับแล้วก็โดรนรุ่นนี้นะครับ เวลาจะต่อกับภาพเพื่อที่จะเอาภาพจากกล้องนะครับก็จะต้องโหลดแอปนะครับ UFO นะครับหน้าตาก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แอป UFO นะครับ กดเข้ามาในแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ วิธีการเล่นหลังจากเปิดเครื่องนะครับก็จะมี สวิตช์ข้างล่างนะครับเปิด on เสร็จนะครับ เราก็จะ กดปุ่มแดงๆให้ไฟมันติดขึ้น แบบนี้นะครับ แล้วก็โยกขึ้นบน1ครั้งนะครับ แล้วก็ซ้าย1ครั้ง ขอโทษนะครับขึ้นบน1แล้วก็ลงล่าง1นะครับแล้วก็คาลิเบตนะครับ แล้วก็จะ เอียงออกมาทางข้างล่างทั้งสองข้างนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วไฟที่โดรนก็จะกระพริบ เป็นการคาลิเบตโดยการคาลิเบตนะครับเราต้องวางให้ขนานกับพื้นดินนะครับเพื่อให้เป็นการตั้ง ใบพัดหรือว่าตั้ง ความเอียงความถ่วงของโดรนนะครับ ให้เขาบินขึ้นได้ตรงๆนะครับได้ไม่ต้องเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ จะได้ไม่ต้องเอียงซ้ายเอียงขวานะครับเดี๋ยวผมจะไปสอนบินกันอย่างง่ายๆนะครับ ปุ่มพวกนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยสำหรับ คนมือใหม่นะครับเพราะว่า มันจะ control ง่ายๆด้วยปุ่มใหญ่ๆ2ตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ยกตัวแล้วก็ อะไรนะ ลงจอดนะครับนี่ยกตัวนี้ลงจอดนะครับ ส่วนฝั่งบนซ้ายมือนะครับก็จะเป็น speed นะครับ กด1ครั้งจะดังปิ๊ดก็คือความเร็ว1แล้วก็จะมีอยู่3 step นะครับมี2 speed 3 speed นะครับ เอาง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับ JA888 เดี๋ยวจะไปบินให้ดูส่วนฝั่งนี้นะครับ กดแล้วก็ คลิกทิศทางนะครับจะเป็นการตีลังกาจะตีลังกา หน้าข้างได้หมดนะครับ แต่ถ้าแบตอ่อนแล้วนะครับแบตอ่อนแล้วก็ จะตีไม่ได้ละ ก็จะได้แค่ หมุนนะครับแต่ถ้าแบตยังแรงอยู่นะครับหลังจากที่ชาร์จมาใหม่นะครับ เราจะตีลังกาได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันวิธีบินนะครับ AJ888 ครับ ครับนี่คือกล้องที่ผมพูดถึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณภาพว่า ภาพหลังจากที่ ผ่าน แอปพลิเคชันนะครับ มือถือมาแล้วนะครับภาพจะออกมาได้แค่ไหนสำหรับโดรนของเล่น AJ888 ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเสียบสายอยู่ตรงนี้นะครับ เสียบสายกล้องเข้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบก่อนนะครับโอเคผมประกอบกล้องเสร็จแล้วนะครับด้านหน้าก็จะเป็นด้านที่เป็น2ขีดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ คาลิเบรตกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์นี้นะครับ โอเคไฟติดแล้วนะครับ คาลิเบรต วางบนพื้นเรียบนะครับแล้วก็ เปิดปุ่มนะครับ โอเคขึ้นบน1ครั้ง ล่าง1ครั้ง ไฟจะเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็ คาลิเบรตก็ซ้ายขวาเอียงล่าง ไฟจะกระพริบทีๆตอนนี้คาลิเบรตเสร็จแล้วนะครับ เราจะสตาร์ทเครื่องก็1ครั้งครับ แล้วก็ขึ้นบนก็บินได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะไปลองข้างนอกกันนะครับ แล้วก็จะได้ลองประสิทธิภาพกล้องด้วยนะครับ โอเคไปเจอกันข้างนอกครับกับ AJ888 นี่นะครับก็ ที่หนีบนะครับกับตัวโทรศัพท์นะครับแล้วก็ <coughs> ใต้โดรนก็จะมี ไฟแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูมุมมองนะครับนี่ในบ้านนะครับ ก็ภาพประมาณนี้นะครับ ภาพของโดรนนะครับก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปบินข้างนอกให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะเก็บภาพมาให้ดูด้วยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อนะครับ กล้องกับตัว มือถือนะครับ แล้วก็เปิด เครื่องก่อนนะครับ เปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ เขาจะปล่อย Wi-Fi มานะครับ เราต้องไปตั้งค่า มือถือของเรานะครับ ให้รับค่า Wi-Fi จากตัวโดรนนะครับ จะขึ้นว่า YD UFO แบบนี้นะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ โอเค คราวนี้ก็มาที่แอปนะครับ นี่นะครับ แอปตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป โอเค หน้าตาแอป ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เพลย์ดูนะครับ นี่คือคุณภาพของกล้องนะครับที่คอนเน็กเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ นี่นะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่คือกล้องนะครับของโดรนราคา 1,000 กว่าบาทนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะไปบินเก็บภาพมุมสูงแล้วจะมาฝากกันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีดีเลย์นิดหน่อยนะครับ 1,000 กว่าบาท โอเค เดี๋ยวเราไปบินกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าภาพออกมาเป็นยังไง แล้วก็โดรนบิน เสถียรแค่ไหนนะครับ ไปกันครับ เปิดเครื่องครับ จะบินขึ้นนะครับ บินขึ้น โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาดูภาพกันนะครับว่า ออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ปิดแอปตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะถูกบันทึกไว้ในคลังภาพของมือถือเราเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับ นี่นะครับภาพจาก กล้องโดรนนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะมีดีเลย์บ้างนะครับ แต่ถ้าบินนิ่งๆ ก็จะได้ภาพที่สวยกว่านี้นะครับ อันนี้บินให้ดูนะครับ ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ว่า บินได้ประมาณนี้นะครับ ภาพมีดีเลย์นะครับสำหรับ JA888 นะครับ นี่นะครับ ความคมชัดก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าบินนิ่งๆช้าๆนะครับ จะได้ภาพที่สวยกว่านี้นะครับ อันนี้บินทดสอบให้ดูนะครับ ก็ ใครชอบก็หาซื้อให้ลูกให้หลานเล่นได้นะครับ หรือว่าใครจะหัดบินนะครับกับตัว JA นะครับ 888 นะครับ รุ่นนี้1,000 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าผมซื้อแบตมาอีกก้อนหนึ่งนะครับ เป็นเงิน1,000 กว่าบาทนะครับ เฉพาะตัว ของเขาเองนะครับ แล้วก็มี แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งก็อยู่ที่900 กว่าบาทนะครับ ประมาณปี 2 ปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ น่าจะไม่หนีกันมากนะครับ แล้วก็ อาจจะมีรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะแนะนำรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวผมว่าจะซื้อมาทดสอบบินเล่นกับลูกๆอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ใครชอบเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับ โดรนของเล่นนะครับ แล้วก็ คุณภาพของกล้องของเขานะครับ กับ JA888 ครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ กับ การบินโดรนนะครับ สวัสดี